นี่มาใน มหาปรินิพพานสูตรนะครับ ยาวกีวันจะภิกขเวภิกขูอปัญญตังนะปัญญาเปสันติปัญญตังนะสมุจฉินทิสันติยถาปัญญเตสุสิกขาปเทสุสมาทายะวติสันติวุฒิเยวะภิกขเวภิกขูนังปฏิกังขาโนปริหานิตราบใดที่ภิกษุยังไม่บัญญัติสิ่งที่เราไม่ได้บัญญัติไว้ไม่ล้มล้างสิ่งที่เราบัญญัติไว้แล้วยังถือปฏิบัติมั่นในสิกขาบทตามที่เราบัญญัติไว้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยตราบนั้นนะครับ นอกจากไม่ถอนแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปบัญญัติเพิ่มด้วยนะนี่มาจากสมันตปสาธิกาตถกถาเล่มสองนะครับ พุทธวิสโยหิเอโสยติทางปาจิตติยังทุกตันติอาทินานนเยนะอปัญญตสิกขาปทะปัญญปนังปัญญตสมุจฉินทนังวา เป็นความจริงว่าการบัญญัติสิกขาบทที่ไม่ได้ทรงบัญญัติหรือการถอนสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้แล้วโดยในว่าปจิตติทุกกฎเป็นต้นนี้เป็นพุทธวิสัย นะครับทั้งการบัญญัติทั้งการถอนเลยนะ